คือตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็นโดรนไร้คนขับค่ะ ถึงแม้ว่าใบพัดอะค่ะจะพังไปแล้วเสียหรือว่ามีข้อบกพร่องไปครึ่งหนึ่งแต่โดรนก็ยังสามารถบินต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ คือตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็นโดรนไร้คนขับค่ะ เราจะมีนักบินที่อยู่ที่ศูนย์ และคอยควบคุมการเดินทางทั้งหมดของการโดรนตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือสองที่นั่งนี่คือสามารถไปเดินทางได้สองคนโดยที่เราไม่ได้ขับเลยนะ
ใช่ค่ะ เราไม่ขับแค่ตั้งบอกเขาว่าต้องการไปที่ไหนแล้วเขาก็จะพาเราไปเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นโดรน เอ ไอ นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมผมเห็นมันมีหน้าจออยู่
หน้าจออันนี้คือจะโชว์ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนอะค่ะ เหมือนกับว่าให้โชว์ให้เราดูว่าเออตอนนี้คุณอยู่จุดนี้แล้วแล้วใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของคุณหรือยัง แต่ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังค่ะ คือเราจะมีนักบินที่คอยควบคุมโดรนการบินอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ศูนย์ของเขา
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่หน้าจอที่แบบไว้สื่อสารกับนักบินแต่ว่ามันเป็น
ไม่ค่ะแต่ว่า
จี พีเอส
ใช่ค่ะ แต่ว่าข้างในโดรนก็จะมีกล้องด้วยเพื่อที่นักบินจะได้ดูว่าเออเรายังปลอดภัยอยู่ดีนะคะ
ใช่ไหมฮะ อ๋อมีกล้อง อ๋อไม่งั้นเกิดแบบขึ้นไปแล้วเกิดความกลัวความอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหมดสติอะไรเงี้ยนักบินก็จะควบคุมแล้วก็นำเครื่องลงมาจอดได้เลยฉุกเฉินได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ๋อ แล้วก็ตัวนี้มันมีการใช้งานจริงหรือยังครับ
คือตอนนี้ค่ะเรามี test flight มาแล้วกว่า สิบหก ประเทศ ห้าหมื่น ครั้ง สิบ ปีที่ผ่านมา มันเริ่ม test flight ตั้งแต่ประมาณปี
ครับ
สองพันสิบสี่ ค่ะ แต่ว่าในที่ไทยเรายังไม่เคยได้ทำ test flight มาก่อนค่ะ
อืมตัวนี้เนี่ยบินอยู่แล้วในสิบหกประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีประเทศไหนบ้าง
โอ้คือหลายประเทศเลยค่ะ จะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบทางยุโรปหรือว่าแบบในเอเชียก็คือบินมาหลายประเทศแล้วค่ะ
ครับ อืมความสะดวกสบายของภายในเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คืออย่างที่เห็นเลยค่ะ สูง ร้อยแปดสิบ สูงเท่าไหร่คือสามารถนั่งยืดขาได้สบายค่ะ แต่ว่าข้างในคือเราจะไม่มีแอร์นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าเราจะมีที่ระบายอากาศแทนค่ะ เพราะว่ามันนั่งแค่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็คือประมาณสามสิบ
อ๋อ
กิโลเมตรค่ะ
คุณพลอยผมสงสัยนิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยลักษณะมันเป็นโดรนเนี่ยมันคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์ที่เราเห็นบินกันทั่วไปหรือเปล่าครับ
ค่ะ มันจะคล้ายก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของมันคล้าย แต่ว่าจริงๆ มันมีความปลอดภัยสูงกว่าค่ะ เพราะว่าปกติแล้วประมาณ
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุบัติเหตุของเฮลิคอปเตอร์ค่ะ จะเกิดจากนักบิน แต่ทีนี้ของเราค่ะ เนื่องจากมันใช้คอมพิวเตอร์ในการที่จะควบคุม เพราะฉะนั้น อุบเอ่อโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันคือน้อยลงค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีใบพัดค่ะประมาณ
อืม
สิบหก ใบพัด
ครับ
ซึ่งหมายความว่าถึงแม้ว่าใบพัดอะค่ะจะพังไปแล้วเสียหรือว่ามีข้อบกพร่องไปครึ่งหนึ่งแต่โดรนก็ยังสามารถบินต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ
คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของใบพัดที่ไม่หมุนแล้วนะ เขาบอกว่าโดรนยังสามารถบินได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละคู่ค่ะจะมีมอนิเตอร์ของมัน เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบ work independently ค่ะ
อืม ซึ่งมันแน่นอนครับ มันจะไม่มีทางที่แบบว่าจะเสียพร้อมกันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก
ใช่ค่ะ
เนาะ ก็เป็นความปลอดภัยของเจ้าตัวโดรนที่ชื่อว่า Sky Image Tech อ่าเราพาเข้ามาชมด้านในกันบ้างนะคุณพลอย
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวเบาะซึ่งสามารถปรับเลื่อนได้ไหม หรือว่ามันเป็นเบาะที่ถูก
ตอนนี้คือ
fix แล้ว
fix ไว้แล้วค่ะ แต่เราก็จะมีที่รัดเข็มขัดด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ มี belt ให้เราเนาะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ย นอกจาก belt ที่เรามีเห็นอยู่ตรงนี้แล้ว มีอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะ คือสมมติว่าถ้าเราบินอยู่ใช่ไหมคะแล้วข้างหน้าค่ะมีสิ่งกีดขวาง
ครับ ครับ
ก็คือตัวคนขับอะค่ะ
อือฮึ
นักบินก็คือจะทำการหยุด แต่ว่ามันก็คือจะค้างอยู่ที่บนบนฟ้าค่ะคือมันจะไม่ไปไหน
อืม ครับ
นอกจากว่าเอิ่มสิ่งกีดขวางนั้นก็คืออยู่ระยะระยะของมันก็คือนานเกินไป เราถึงจะบินกลับไปส่งจุดเดิมค่ะ
อืม พวกเรดงเรดาร์เรามีไหมฮะตัวนี้
เรามีเหมือนกันค่ะเรดาร์คือก็จะสามารถดูเอิ่มสิ่งแวดล้อมได้ที่ระยะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นมันยากมากเลยที่จะไปชนกับอะไร
อ๋อ ครับ หน้าจอนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
เราสามารถเอิ่มดูได้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วอะค่ะ
อืมเป็น
มีแค่นี้
หน้าจอตรงนี้เป็น จี พี เอส นะครับคุณผู้ชม นะฮะ ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวบอกตำแหน่งว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วสำหรับราคานะครับ เท่าที่ผมสืบมานะ ตอนนี้เนี่ยตัวเจ้าโดรน Passenger ของ ehang เนี่ยนะครับ เขาเปิดราคาไว้ที่ สิบห้า ล้านบาทนะ รวมกับ service อีก สาม ปีนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องใบอนุญาตเนี่ยเขายังไม่ได้จดนะ ก็เป็นราคาที่ตั้งไว้กลมๆก่อนนะครับ